ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงโนเวนฝากกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บทที่ 496 แม้ว่าเมเดลีนจะไม่รับดอกกุหลาบช่อนั้นแต่เขาก็พอใจกับการแสดงท่าทีตอบรับอย่างเงียบๆของเธอ แต่ทว่าจู่ๆเมเดลีนก็ได้โยนเอกสารการหย่าไปยังที่นั่งคนขับในทันทีที่เธอเข้ามานั่งในรถ ฉันได้เซ็นในส่วนของฉันแล้วเมื่อนายเซ็นเสร็จแล้วก็ส่งคืนกลับมาให้ฉันด้วย เจเรมี่รู้สึกใจหายทันทีที่เขาเพ่งมองคำที่อยู่บนเอกสารฉบับนั้น เขาบังคับตัวเองไม่ให้คิดมากจนเกินไป จากนั้นเขาก็เก็บเอกสารนั่นลงและเหยียบคันเร่งออกไป แจ็คไม่เคยสัมผัสว่าครอบครัวที่สมบูรณ์แบบและมีความสุขเป็นยังไงในช่วง6ปีที่ผ่านมาเอลลีนเธอจะทำแบบนี้จริงๆเหรอ อย่าพยายามใช้แจ็คมาเป็นข้ออ้างที่จะไม่เซ็นเอกสารเลยเจเรมี่ฉันไม่รู้ว่านายพยายามที่อยากจะได้อะไรนะแต่นายควรหยุดพยายามที่จะเชื่อว่าฉันจะเชื่อคำโกหกของนายที่บอกว่ารักฉันสักที น้ำเสียงของเมเดลีนเย็นชาและไม่มีช่องว่างสำหรับการพูดต่อ ดังนั้นเจเรมี่จึงนิ่งเงียบและรู้สึกเจ็บปวดอยู่ในใจของเขาเอง เมื่อมาถึงโรงเรียนอนุบาลเมเดลีนก็ย้ายไปนั่งที่เบาะหลังเพื่อที่เธอจะได้คุยกับแจ็คสันได้ง่ายขึ้น หัวใจของเธอบีบรัดเมื่อเห็นเจเรมี่อยู่ในรูปลักษณ์ของเด็กคนนี้ แม่มีความสุขมากที่ได้พบลูกอีกครั้งนะแจ็ค การที่รู้ว่าความเจ็บปวดทั้งหลายที่แม่อดทนมา มันได้นำเราไปสู่การกลับมาพบกันใหม่นั่นทำให้ทุกอย่างดูคุ้มค่าเหลือเกินแม่รู้สึกพอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่นี้ เมเดลีนไม่ได้โต้แย้งอะไรขณะที่เจเรมี่ขับรถพาพวกเขาไปที่คฤหาสน์ เมื่อถึงคฤหาสน์แล้วเมเดลีนก็เดินเข้าไปที่ห้องครัวเพื่อเตรียมอาหารมื้อเย็นทันที ในระหว่างนั้นเจเรมี่ก็นั่งลงและสอนการบ้านแจ็คสันเมื่อเธอทำอาหารเสร็จแล้วเมเดลีนก็เรียกทุกคนมาทานอาหารเย็นด้วยกัน เจเรมี่กำลังรู้สึกว่าหัวใจของเขาห่อเหี่ยวเมื่อจ้องมองไปยังอาหารน่ารับประทานและน้ำซุปที่อยู่บนโต๊ะ ที่ผ่านมาเธอเคยทำอาหารเย็นให้เขาด้วยเช่นกัน เพียงแต่เขาไม่เคยกลับบ้านมาเพื่อทานอาหารฝีมือเธอเลย และตอนนั้นสิ่งเหล่านั้นไม่ได้เป็นเหมือนที่เมเดลีนคิดไว้เลยไม่ใช่เพราะเขาใช้เวลาทั้งคืนอยู่กับเมเรดิธ แต่อันที่จริงเขาใช้เวลาทุกคืนในที่ทำงานเขาไม่เคยค้างคืนตามลำพังกับเมเรดิธเลยสักครั้ง ขณะที่ทุกคนนั่งลงที่โต๊ะอาหารเมเดลีนก็เริ่มตักอาหารให้แจ็คสันและปอกกุ้งให้เขาทาน รอยยิ้มบนใบหน้าของเด็กน้อยก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เมเดลีนเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความสุข หลังจากอาหารเย็นเจเรมี่ก็เริ่มเข้าไปล้างจานแต่ทว่าเมเดลีนไม่สนใจเขาและเธอก็จับมือแจ็คสันออกไปเดินเล่นข้างนอกในเวลานั้นแม่และลูกอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข หลังจากทำความสะอาดห้องครัวเสร็จเรียบร้อยเจเรมี่ก็ได้เดินออกไปตามหาครอบครัวของเขาในสวนสาธารณะใกล้ๆเมื่อแจ็คสันเห็นเขาก็โบกมือเรียกพ่อของเขาทันที เมเดลีนไม่ต้องการทำลายความสุขของแจ็คสันในขณะที่เขาเรียกหาพ่อของเขาเมเดลีนทำได้เพียงยิ้มและจ้องมองไปยังลูกที่เธอเพิ่งได้รับกลับคืนมาอย่างโหยหา ในครึ่งชั่วโมงต่อมาท้องฟ้าก็มืดลง เจเรมี่และเมเดลีนเดินกลับไปที่คฤหาสน์ตามทางเดินใต้โคมไฟส่องนำทางริมถนนพร้อมด้วยแจ็คสันที่ดูง่วงนอนอยู่ในอ้อมแขนของเขา เมื่อลมหนาวปะทะเข้าถึงกระดูกของเขาแต่เจเรมี่ก็ไม่เคยรู้สึกอุ่นกว่านี้เลย เขาเห็นจากหางตาของเขาว่าเมเดลีนกำลังตัวสั่นในเสื้อคลุมตัวบางของเธอ ดังนั้นเขาจึงเอื้อมมือออกไปจับมือที่เย็นเล็กน้อยของเธอเข้าไปในกระเป๋าของเขา เมเดลีนอยากที่จะดึงมือของเธอออกแต่เธอเปลี่ยนใจไม่ดึงมือออกมาเพราะเธอไม่ต้องการรบกวนแจ็คสันที่กำลังเคลิ้มหลับไปอย่างช้า ฮ่าฮ่า แสงจันทร์สีเงินยามค่ำคืนส่องกระทบบนหลังของพวกเขามันห่อหุ้มพวกเขาด้วยแสงสว่างอันอบอุ่นหัวใจ แค่เพียงพวกเขากลับมาถึงคฤหาสน์และเจเรมี่ก็ได้พาแจ็คสันเข้านอนหลังจากนั้นเมเดลีนก็เปลี่ยนท่าทีของเธอกลับไปห่างเหินเช่นเดิมแล้วเธอก็ยื่นใบหย่าให้เขาอีกครั้งเซ็นซะ เจเรมี่ขมวดคิ้วฉันไม่เซ็น มันเป็นคำตอบที่คุ้นเคยมาก่อนครั้งหนึ่งเมเดลีนเคยดึงดันปฏิเสธกับเขามาก่อน ฉันเคยทำเรื่องที่ผิดพลาดไปแล้วครั้งหนึ่งและฉันไม่ต้องการที่จะทำมันอีกเจเรมี่จ้องไปที่เมเดลีนให้โอกาสฉันอีกครั้งเถอะนะลินนี่เพื่อแจ็คและลินลี่ได้ไหม เมเดลีนเงียบไป2 วินาทีฉันบอกไปแล้วไงว่าลิเลียนไม่ใช่ลูกสาวของนาย ลินลี่เป็นลูกสาวของเราสายตาของเจเรมี่แสดงออกถึงความอบอุ่นฉันไม่เชื่อหรอกว่าเธอจะยอมปล่อยให้ตัวเองเข้าไปในอ้อมแขนของชายอื่นหลังจากที่เธอได้รับบาดเจ็บสาหัสจากไอ้เลวคนนี้ที่เธอรักมาก เขาค่อยๆเดินไปหาเมเดลีนลินลี่เป็นลูกสาวของเราลินนี่ฉันจำได้ว่าเธอตั้งท้องตั้งแต่ตอนที่ฉันบังคับขืนใจเธอที่อพาร์ตเมนต์นั่นเมื่อ3 ปีที่แล้ว บทที่ 497 ดวงตาของเมเดลีนลุกเป็นไฟในขณะที่เธอกำหมัดแน่นน้ำเสียงของเธอฟังดูมั่นคงลินลี่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับนายแม้แต่น้อยเลยเจเรมี่หยุดความคิดเพ้อฝันของนายสักทีเถอะ การควบคุมอารมณ์ของเธอลดลงขณะที่เธอต่อสู้เพื่อปฏิเสธนั่นเป็นเพราะนายทำร้ายฉันมามาก นายมันสารเลว ฉันได้มอบตัวเองให้เฟลิเป้ไปแล้วเพราะเขาเป็นแสงสว่างเพียงดวงเดียวในความมืดที่นายได้พาฉันเข้าไป เมเดลีนกำลังรู้สึกได้ถึงสายตาของเจเรมี่ที่จ้องมองอย่างมืดมนมากขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า ลิเลียนเป็นลูกสาวของเฟลิเป้และฉันต่างหากเธอจะไม่มีวันมีคนแบบนายเป็นพ่อเพราะฉะนั้นหยุดคิดจะจับลิลลี่ให้เป็นลูกของนายได้แล้ว ด้วยเหตุนี้เมเดลีนจึงยกมือขึ้นแล้วผลักตัวชายที่อยู่ตรงหน้าเธอให้ออกห่างออกไป โดยที่ไม่รู้ตัวขาของเขาก็เหมือนจะไร้กระดูกเจเรมี่รู้สึกว่าตัวเองเดินโซเซไปข้างหลังเมื่อถูกแรงผลัก จากนั้นเมเดลีนหยิบกระเป๋าของเธอแล้วออกจากคฤหาสน์ไปโดยไม่มองกลับมาอีกเลย ขณะที่เธอกำลังนั่งรถแท็กซี่กลับบ้านจิตใจของเมเดลีนก็เริ่มดื่มด่ำไปกับความทรงจำอันแสนทรมานที่ผ่านมา เมื่อนึกถึงร่างที่อ่อนแอของเธอในตอนนั้นเมเดลีนจำได้ว่าเธอได้ขอให้เอวาช่วยพาเธอไปที่สถานที่จัดงานหมั้นของเจเรมี่กับเมเรดิธ หัวใจของเธอเจ็บปวดแต่เธอสามารถรับมือกับคำพูดที่เย็นชาของผู้ชายที่เธอรักและความเกลียดชังของพ่อแม่สุดที่รักของเธอได้ด้วยรอยยิ้มจนกระทั่งเธอทนไม่ไหวอีกต่อไป เธอมั่นใจเลยว่าเธอจะต้องเสียชีวิตในสถานที่จัดงานหมั้นในตอนนั้นอย่างแน่นอนและเธอไม่คาดหวังว่าเจเรมี่จะทำตัวไม่ตรงกับนิสัยของเขาที่เคยเป็นด้วยการรีบเข้ามาอุ้มเธอและถามเธอว่าเป็นอะไรไป เธอถึงกับหมดสติไปหลังจากได้ยินประโยคเหล่านั้น เธอแค่คิดว่าตอนนั้นเธอคงจบชีวิตลงแล้ว แต่เธอก็ยังกลับตื่นขึ้นมาอีกครั้งคราวนี้เธออยู่ในโรงพยาบาลชั้นหนึ่งของเมืองเอฟพร้อมด้วยเฟลิเป้วิทแมนที่ทั้งเป็นสุภาพบุรุษและสง่างามซึ่งยืนอยู่ตรงหน้าเธอ เขาได้ช่วยชีวิตเธอและต่อลมหายใจที่กำลังจะตายของเธอขึ้นมา ในโรงพยาบาลชั้นหนึ่งของเมืองเอฟเมเดลีนได้รับการผ่าตัดเอาเนื้องอกออกการผ่าตัดนั้นค่อนข้างประสบความสำเร็จและเมเดลีนก็ไม่ตกอยู่ในอันตรายถึงชีวิตอีกต่อไป ขณะที่เธอฟื้นกลับมามีชีวิตต่อแต่หัวใจของเธอก็ได้รู้สึกว่ามันแตกสลายไปหมดแล้วการถูกโจมตีจากความทรงจำของเธอทำให้ชีวิตของเธอคล้ายดั่งใช้ชีวิตอยู่ในนรก หลังจากนั้นวันหนึ่งหมอก็ได้มาบอกกับเธอว่าเธอท้อง การมีลิเลียนน้อยทำให้เมเดลีนมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งและเธอก็สามารถผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดนั้นโดยมีเฟลิเป้คอยอยู่เคียงข้างเธอมาตลอด ความทรงจำเหล่านั้นกำลังจะจบลงอย่างช้าๆโดยที่เมเดลีนจ้องมองอย่างแน่วแน่ไปยังทิวทัศน์ยามค่ำคืนนอกหน้าต่าง เธอจะตัดความสัมพันธ์ทั้งหมดที่เธอเคยมีกับผู้ชายที่น่าขยะแขยงคนนั้นซึ่งทำร้ายเธอออกไปอย่างเด็ดขาด เมเดลีนได้มาถึงคฤหาสน์ตั้งแต่เช้าตรู่ในทุกวันเพื่อเตรียมอาหารเช้าให้แจ็คสันก่อนจะไปส่งเขาที่โรงเรียนอนุบาล ส่วนเจเรมี่จะออกมาตรงเวลาเพื่อมารอรับเมเดลีนอยู่นอกร้านในตอนเย็นเพื่อที่ตอนเย็นพวกเขาจะได้ไปรับแจ็คสันและกลับไปที่คฤหาสน์เพื่อทำอาหารเย็นทานด้วยกัน เมเดลีนจะเป็นคนพาแจ็คสันออกไปเดินเล่นหลังอาหารเย็นเสมอหลังจากเดินเล่นกันเสร็จแล้วพวกเขาจะกลับไปที่คฤหาสน์พร้อมกับเจเรมี่ทุกครั้ง เมเดลีนจะกลับไปก็ต่อเมื่อแจ็คสันอาบน้ำและเข้านอนเรียบร้อยแล้วเท่านั้น เมเดลีนยังคงเฉยเมยเมื่อพูดถึงเจเรมี่แต่แค่นี้เขาก็พอใจมากพอแล้ว เขาไม่มีข้อแก้ตัวหรือวิธีการอื่นๆในการติดต่อเมเดลีนได้มากไปกว่านี้แล้ว ดังนั้นเขาจึงเห็นว่าสิ่งที่เขามีในตอนนี้เป็นของขวัญอันยิ่งใหญ่จากสวรรค์ ในเวลาเดียวกันเจเรมี่ก็ได้รับหมายศาล บริษัทวิทแมนจะถูกจ่ายค่าปรับเป็นจำนวนมหาศาลสำหรับการหยุดทำโครงการกับพันธมิตรอย่างบริษัท RS และบริษัทในอเมริกาใต้ แม้ว่าเงินจำนวนนี้ควรจะได้รับการจัดการโดยฝ่ายการเงินของบริษัทวิทแมนแต่ด้วยไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งมันก็ต้องมาจบลงที่มือของอาวุโสวิทแมน เมื่อไม่สามารถชำระหนี้ทั้งหมดได้คฤหาสน์วิทแมนจึงถูกขายทอดตลาด บทที่ 498 ด้วยความกังวลจนนั่งไม่ติดที่ทำให้คาเลนเรียกเจเรมี่มาพบ ไม่นานหลังจากที่เขามาถึงคฤหาสน์เฟลิเป้ก็ตามมาถึงด้วยเช่นกัน ในชุดสูทสีดำนั่นเฟลิเป้ที่ปกติแล้วมีออร่าที่สง่างามและดูเป็นสุภาพบุรุษอยู่แล้วก็ถูกทำให้โดดเด่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เมื่อตระหนักได้ว่าผู้อาวุโสวิทแทมเจเรมี่และคนอื่นๆในครอบครัววิทแมนมารวมตัวอยู่ด้วยกันในตอนนี้เฟลิเป้จึงให้ผู้ช่วยยื่นเอกสารฉบับนั้นก่อนจะเริ่มพูดถึงประเด็น บ้านหลังนี้เป็นของผมแล้วเมื่อพิจารณาถึงความสัมพันธ์ของเราผมจะให้เวลาพวกคุณ1 วันเพื่อเก็บทุกอย่างและย้ายออกไป เมื่อได้ยินเช่นนั้นคาเลนถึงกับเด้งตัวขึ้นยืนและชี้นิ้วด้วยความโกรธไปที่เฟลิเป้ เฟลิเป้นายมันขี้โกงนายวางแผนขโมยทรัพย์สินภายใต้ชื่อวิทแมนได้ยังไงกันนายยึดเอาบริษัทวิทแมนไปแล้วแต่ตอนนี้นายกำลังคิดที่จะยึดบ้านที่ผู้อาวุโสจะใช้ในช่วงบั้นปลายชีวิตไปด้วยเหรอนายมันไม่มีจิตสำนึก เฟลิเป้ยิ้มอย่างไม่ใส่ใจจิตสำนึก ในตาสีเข้มของเขาแสดงแววตาที่ประชดประชัน เราคงจะไม่อยู่ที่นี่ถ้าพวกคุณมีจิตสำนึก อะไรนะ นายกำลังพยายามจะพูดอะไร เฟลิเป้เย้ยหยันและจ้องเขม็งไปยังเจเรมี่โดยไม่ปรายสายตาไปยังคาเลนแม้แต่นิด เมเดลีนจะไม่ถูกมัดไว้กับปักเวแห่งความตายหากนายจะมีจิตสำนึกสักเสี้ยวหนึ่ง จากนั้นเขาก็หันไปมองอาวุโสวิทแมนที่ยังคงเงียบอยู่ความเยือกเย็นในดวงตาของเขากรีดร้องออกมาด้วยความเกลียดชัง พ่อแม่ของผมคงจะไม่ตายอย่างเจ็บปวดขนาดนี้ถ้าหากไม่ใช่เพราะความขาดจิตสำนึกของคุณ แกเป็นใครไอ้คนไม่มีหัวสมองอย่างแกถึงได้มาอวดดีกล่าวอ้างว่าฉันไม่มีจิตสำนึกแบบนี้ คาเลนรู้สึกโกรธจัดเธออยากขึ้นเสียงออกมามาก แต่สายตาที่แข็งกร้าวในดวงตาของเฟลิเป้ก็ได้ไล่ความกล้าของเธอออกไปจนหมด ดวงตาที่เย็นชาของเฟลิเป้กวาดมองไปที่อาวุโสวิทแมนที่ผิวดูซีดจางเหมือนขาดเลือดไปเลี้ยงก่อนที่เขาจะมองไปที่เจเรมี คุณสองคนต้องถูกตราหน้าว่าเป็นความพินาศของครอบครัววิทแมน ด้วยเหตุนี้เขาจึงหันไปสั่งผู้ช่วยของเขาอย่างเย็นชาจับตาดูพวกเขาไว้ฉันต้องการให้พวกเขาออกไปจากบ้านภายใน1 วัน ครับท่านวิทแมน ในที่สุดเจเรมี่ก็พูดออกมาในขณะที่อีกคนกำลังเดินจากไปเฟลิเป้ เสียงฝีเท้าของเฟลิเป้หยุดชะงักทันที เขายอมให้เจเรมี่เดินเข้ามาหาด้วยสีหน้าเคร่งขรึมคุณปู่ไม่ได้เจตนาจะทำร้ายคุณและพ่อแม่ของคุณเลยเฟลิเป้สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้นคืออุบัติเหตุนี่คือบ้านที่ปู่ทวดทิ้งไว้ให้คุณปู่ดังนั้นผมอนุญาตให้คุณเอามันไปไม่ได้หรอก คุณคาดหวังให้ผมเชื่อคุณงั้นเหรอเฟลิเป้ยิ้มอย่างเยาะเย้ยความมืดที่คาดเดาไม่ได้และน่ากลัวแทนที่ลักษณะที่สง่างามของสุภาพบุรุษบนใบหน้าของเขา กังวลเกี่ยวกับตัวเองเถอะเจเรมี่นายจะต้องสูญเสียลูกชายคนเดียวของนายในไม่ช้านี้ สายตาของเจเรมี่แข็งกระด้างขณะที่สีหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นดุร้ายในทันทีอย่าแตะต้องแจ็คเฟลิเป้ผมขอเตือนคุณว่าอย่าพยายามเข้าใกล้เมเดลีนด้วยเราไม่เคยหย่ากันซึ่งหมายความว่าเธอยังเป็นภรรยาของผมอยู่อย่าพยายามทำแบบนั้นกับเธอ อะไรกันนายไม่ได้หย่ากับเมเดลีนอีกเหรอคาเลนอุทานด้วยความตกใจนายกำลังพูดถึงอะไรเจเรมี่นายไม่ได้หย่าเหรอแต่แล้วที่หย่ากับเธอเมื่อ3 ปีก่อนล่ะยังไง จู่ๆโทรศัพท์ของเฟลิเป้ก็ดังขึ้นขัดจังหวะการพูดของคาเลน เมื่อมองดูหมายเลขผู้โทรเข้าเฟลิเป้ยิ้มเยาะและมองไปยังเจเรมี่ขณะที่เขารับสายครับวีล่า น้ำเสียงของเขาอ่อนโยนตรงกันข้ามกับน้ำเสียงเย็นชาของเขาเมื่อไม่กี่วินาทีก่อน พายุก่อตัวขึ้นหลังดวงตาของเจเรมี่ขณะที่เขาจ้องมองไปที่เฟลิเป้ซึ่งกำลังคุยโทรศัพท์อยู่กับเมเดลีน หลังจากนั้นเขาได้ยินคำพูดปลอบโยนที่อ่อนโยนของเฟลิเป้ใจเย็นครับผมจะไปที่นั่นรอผมนะ บทที่ 499 เจเรมี่รู้สึกว่าหัวใจของเขาถูกบีบคั้น เขาพยายามโทรหาเมเดลินทันทีที่เฟลิเป้วางสายแต่อย่างไม่ต้องสงสัยเลยเมเดลินได้บล็อกชื่อของเขาไปแล้ว เฟลิเป้หัวเราะเยาะช้า ฮ่าฮ่า อย่าเสียแรงเลยตอนนี้เมเดลินรักฉันแล้วทั้งหมดที่เธอรู้สึกกับนายคือความเกลียดชังเท่านั้น การแสดงออกของเจเรมี่มนลงทันทีเกิดอะไรขึ้นกับเมเดลินเฟลิเป้เมื่อกี้เธอบอกอะไรกับคุณบ้าง มันไม่ใช่เรื่องอะไรของนายเฟลิเป้ตอบอย่างเย็นชานายไม่มีสิทธิ์ถามถึงเมเดลีนอีกแล้ว ใครจะสนว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงคนนั้นกันล่ะคาเลนรีบตอบเฟลิเป้อย่างมั่นใจจากด้านหลังของเขาเธอรีบพูดก่อนเจเรมี่และห้ามลูกชายของเธอเอาไว้ เมเดลีนนั่นแหละที่ช่วยเฟลเป้มันเป็นความผิดของพวกเขาที่ทำให้ครอบครัวของเราต้องกลายมาเป็นแบบนี้เจเรมี่ทำไมนายถึงยังคิดถึงเธออยู่นายเป็นอะไรไปลืมไปแล้วเหรอว่าตอนแรกนายเกลียดเธอมากแค่ไหน เจเรมี่สะบัดแขนของเขากลับด้วยความรำคาญอย่าเข้ามายุ่งกับเมเดลีนและธุรกิจของอีก เจเรมี่หยุดตะโกนใส่กันได้แล้วท่านอาวุโสวิทแมนพูดออกมาในที่สุดหลังจากเงียบไปนานกลับไปที่ห้องของเธอและเก็บของซะเราจะออกเดินทางไปจากที่นี่ในวันพรุ่งนี้ อะไรนะคะคาเลนเบิกตักว้างเธอไม่สามารถยอมรับข้อตกลงดังกล่าวได้เราจะยกบ้านหลังนี้ให้เฟลิเป้จริงๆหรือผู้อาวุโสเขาบอกว่าคุณเป็นคนฆ่าพ่อแม่ของเขาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นฉันคิดว่าพ่อแม่ของเขาเสียชีวิตในอุบัติเหตุรถชนไม่ใช่เหรออะไรกัน พอเถอะเก็บของแล้วออกไป คาเลนเม้มปากด้วยความขุ่นเคืองเราจะย้ายไปอยู่ที่ไหนได้คะเราต้องย้ายออกแล้วไปอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ขนาด200ตารางฟุตเหล่านั้นจริงๆเหรอคะฉันไม่มีทางไป คาเลนฟึดฟัดขณะที่เธอเดินขึ้นบันไดไปชั้นบนเพื่อเก็บของเธอรีบเก็บเครื่องประดับและของมีค่าทั้งหมดของเธอทันทีแม้ว่าพูดด้วยความกลัวแล้วพวกมันคงจะต้องถูกขายเพื่อนำไปชำระหนี้ก็ตาม อีกด้านหนึ่งเจเรมี่ได้ขับรถตามเฟลิเป้ออกไปเมื่อพวกเขามาถึงถนนสายหนึ่งในเมือง มองจากระยะทางไกลสายตาของเจเรมี่จับจ้องไปที่เมเดลีนซึ่งยืนอยู่ข้างๆรถ เครื่องหน้าความงดงามของเธอดูสวยงามยิ่งขึ้นภายใต้ดวงอาทิตย์ขณะที่ออร่าของเธอเองก็โดดเด่นอย่างสง่างาม ขณะนั้นเจเรมี่จอดรถของเขาในทันทีก่อนจะวิ่งลงจากรถไปหาเมเดลีน เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าในระยะใกล้เข้ามาถึงตัวเธอเธอจึงหันไปเมื่อเขาเห็นรอยยิ้มบางเบาของเมเดลีนที่ทั้งอ่อนโยนและอ่อนหวานซึ่งตรงมาที่เขาเจเรมี่ก็รู้สึกถึงหัวใจที่เต้นแรงของเขา เจเรมี่มึนงงก่อนจะพบว่าสถานการณ์ไม่เป็นจริงอย่างที่เขาคิดไว้เพราะเขาตระหนักได้ว่าเธอกำลังยิ้มให้เฟลิเป้ซึ่งยืนอยู่ข้างหลังเขา เดือนมีนาคมทำให้ปลายฤดูใบไม้ผลิวหนายิ่งขึ้นและเจเรมี่รู้สึกว่ามันหนาวซึมลึกเข้าสู่หัวใจของเขา สายตาของเมเดลีนเย็นชาเมื่อเธอมองมาที่เจเรมี่ทำไมเขาถึงมาที่นี่ด้วยฉันไม่อยากเจอเขาเลย เฟลิเป้ตอบด้วยรอยยิ้มอันอบอุ่นว่าถ้าอย่างนั้นขึ้นมานั่งบนรถผมก่อนผมเรียกคนมาลากรถของคุณเรียบร้อยแล้ว เมเดลีนพยักหน้าก็ได้ค่ะ เจเรมี่เข้าใจได้ว่านั่นเป็นเพราะรถสีขาวที่กำลังเสียอยู่ข้างถนนเป็นรถของเมเดลีน เธอมีใบขับขี่เธอขับรถได้ หัวใจของเขารู้สึกแห้งแล้งรู้สึกราวกับว่าเขาได้พลาดช่วงเวลาสำคัญของชีวิตเมเดลีน เจเรมี่เดินก้าวไปข้างหน้าเพื่อจับข้อมือบางๆของเมเดลีนขณะที่เธอกำลังจะเดินจากไปพร้อมกับเฟลิเป้อย่าไปกับเขาเลยนะเอลลีน เมเดลีนหยุดและเงยหน้าขึ้นมองปล่อยฉัน สองคำนั้นคือทั้งหมดที่เธอให้กลับคืนมา มือของเจเรมี่จับเธอแน่นขึ้นโดยอัตโนมัติฉันจะไม่ปล่อยให้เธอไปกับเขาเธอเป็นภรรยาของฉัน ภรรยาเหรอเมเดลีนเย้ยหยันก่อนที่จะเหวี่ยงมือของเจเรมี่ออกและคล้องแขนของเธอรอบแขนของเฟลิเป้เราไปกันเถอะเฟลิเป้ ได้สิเฟลิเป้พยักหน้าด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยนก่อนจะเหลือบมองเจเรมี่ด้วยหางตาที่เย็นชาและเยาะเย้ยของเขา ลมหนาวพัดมาท่ามกลางถนนที่มีการจราจรคับคั่งในขณะที่ความเหงาก็ได้เข้ามาเติมในหัวใจของเจเรมี่จนเต็ม บทที่500อันที่จริงมีเหตุผลมากมายที่จะให้เมเดลีนอยู่เคียงข้างเขาแต่เขาก็ยอมถอนตัวออกมาแล้วดูเธอจากไปกับเฟลิเป้แทน เวลาผ่านไปอย่างช้าๆขณะที่เขาเฝ้ารอเวลาจนกระทั่งถึงช่วงเย็นเขาใช้ช่วงเวลานี้เพื่อรีบไปรับเมเดลีนจากที่ทำงานที่ First Crystal Street เมื่อมาถึงกลับกลายเป็นว่าเมเดลีนได้ออกไปแล้ว เจเรมี่รีบขับไปโรงเรียนอนุบาลทันทีแต่ครูประจำชั้นบอกเขาว่าเมเดลีนได้มารับแจ็คสันไปแล้ว เจเรมี่รู้สึกว่าหัวใจของเขาสับสนวุ่นวายกับเรื่องนี้ทันที เขามีความรู้สึกว่าเมเดลีนกำลังจะหนีจากเขาไป ความกังวลอย่างไร้สติเกิดขึ้นทันทีเขาเหยียบคันเร่งและมุ่งไปที่อพาร์ตเมนต์ของเมเดลีนด้วยเวลาอันรวดเร็ว เขากดกริ่งอย่างต่อเนื่องแต่ไม่มีใครตอบเลย เจเรมี่เริ่มเย็นชาความมืดได้หวนคืนสู่โลกทั้งใบของเขาในขณะที่ความไม่สบายใจนั้นกำลังครอบงำเขามันทำให้เขาหายใจลำบากและหัวใจของเขาเองก็เต้นอย่างยากลำบากด้วยเช่นกัน ลินนี่ เธอเกลียดฉันมากจนเธอไม่สามารถแม้แต่จะมองมาที่ฉันได้อีกแล้ว เจเรมี่เอนตัวพิงกำแพงอย่างหมดหวังดวงตาดอกท้อของเขาหลุบลงขนตายาวของเขาทิ้งเงาที่อ้างว้างภายใต้แสงแดดที่ส่องลงมา เขาไม่สามารถตำหนิใครได้เลยนอกเสียจากตัวเขาเอง พระอาทิตย์ตกพร่ามัวสายตาของเขาในขณะที่ดวงตาของเขาก็เริ่มเปียกปอน เขาจวนเจียนจะได้เห็นฉากที่เขาเคยไล่ตามเมเดลีนอย่างมีความสุขที่ริมทะเลเมื่อหลายปีก่อนตอนที่พวกเขายังเป็นเด็ก เขาได้ทิ้งเธอไว้ที่นั่นและไม่มีวันที่จะได้เจอกันอีก เมเดลีนเดินออกมาจากลิฟต์พร้อมกับแจ็คสันที่หลับไหลอยู่ในอ้อมแขนของเธอเมื่อเธอออกไปไม่ถึง2 ก้าวเธอพบใครบางคนยืนอยู่หน้าอพาร์ตเมนต์ของเธอ เจเรมี่ วิทแมน เขาพิงกำแพงอย่างไร้ชีวิตชีวาชายคนนั้นจ้องมองความว่างเปล่าตรงหน้าเขาราวกับแผ่นไม้ที่สูญเสียความคิดและความรู้สึกทั้งหมดไปเขายืนนิ่งอย่างรากอย่างโง่ๆอยู่ในที่แห่งนี้ เจเรมี่มักเป็นคนเย็นชาและเข้าถึงได้ยากอยู่เสมอเท่าที่เธอรู้จักเขาสง่าผ่าเผยและเจ้ากี้เจ้าการ เธอไม่เคยเห็นผู้ชายคนนี้ดูสิ้นหวังแบบนี้มาก่อน บางทีเขาอาจรู้สึกได้ถึงสายตาของเธอเจเรมี่เงยหน้าขึ้นมองดวงตาที่เศร้าสร้อยของเขาจับจ้องไปที่ใบหน้าของเมเดลีนอย่างชัดเจน ในขณะที่อย่างอื่นพร่ามัว เอลลีน เจเรมี่เดินเข้ามาหาเธอความเศร้าซึมในดวงตาของเขาได้หายไปและมีความโล่งใจเข้ามาแทน เขาเอื้อมมือออกไปพร้อมรอยยิ้มเมื่อเห็นแจ็คสันอยู่ในอ้อมแขนของเมเดลีนฉันจะอุ้มเขาเอง ไม่เป็นไร เมเดลีนปฏิเสธแต่ช้าไปเพราะเจเรมี่ได้อุ้มเขาไปแล้ว เธอกลัวที่จะทำให้เด็กน้อยตื่นเมเดลีนจึงยอมปล่อยโดยไม่ได้โต้แย้งใด ฮ่าฮ่า ทั้งหมดที่เธอทำได้ในตอนนี้คือยอมเปิดประตูเพื่อให้เจเรมี่พาแจ็คสันเข้าไปในบ้าน เจเรมี่วางแจ็คสันลงบนเตียงหลังจากนั้นก็ปิดประตูห้องนอนแจ็คอย่างระมัดระวังแล้วก็เดินไปที่ห้องนั่งเล่น เมเดลีนเอื้อมมือออกไปหยิบเอกสารการหย่าร้าง2ฉบับใหม่จากกระเป๋าของเธอขณะที่เขาเดินออกมา ไหนๆนายก็มาที่นี่แล้วช่วยเซ็นก่อนที่จะออกไปด้วยสิ เจเรมี่ขมวดคิ้วกับเงื่อนไขเอกสารข้อตกลงการหย่าร้างฉันไม่เซ็น เมเดลีนหัวเราะคิกคักและเดินไปหาเจเรมี่พร้อมปากกาในมือฉันก็เคยพูดแบบนั้นเหมือนกันแต่นายได้ทำอะไรล่ะ ฉันบอกแจ็คไปแล้วว่านายเดินทางไปทำธุรกิจเป็นเวลานานและอาจจะไม่กลับมาอีกเลยเฟลิเป้และฉันจะพาแจ็คไปที่เมืองเอฟเราจะไม่กลับมาที่นี่อีกแล้วจะเกลียดฉันหรือรักฉันจากนี้ไปเราต่างก็เป็นเจ้าของตัวตนของเราเอง เธอวางปากกาไว้ในมือของเจเรมี่ความเสน่หาไม่มีอยู่ในสายตาที่สงบของเธออีกแล้วจะมีก็แค่เพียงความหมางเมินที่เย็นชายิ่งกว่าที่คนแปลกหน้าจะมีต่อกัน เซ็นมันซะเจเรมี่เราหย่ากันเถอะ จบตอนข้าขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและให้การสนับสนุนด้วยนะคะ